สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวินเทสตอรี่นะคะ เราก็จะมาเลือกด้วงไปแช่แข็งกันนะคะ ไปอัดแข็งก่อนนะคะ เราจะมาคัดด้วงไว้ขายมาเลือกเลย วันนี้ ดู อุ้ย มาดูด้วงนะคะ เราจะมาเลือกมันไปแช่แข็ง นี่ อัดแข็งไว้ก่อนนะคะ นี่ ออกมาแล้ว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  อย่าออกมานะเว้ย เดี๋ยวไปเอาถุงมือก่อน ถุงมือก่อนนะคะ อย่าหนีนะเว้ยเดี๋ยวไก่มากินนะ ลงมือก่อนนะคะ ใส่สองมือเลยค่ะ ไม่งั้นด้วงจะหนีไป คราวนี้มันยังแอบเดียนหนีแล้วนี่ มันวิ่งหนีสาววินแล้ว เราต้องแช่แข็งก่อนนะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ มันจะได้ไม่เน่าเวลาเราไปขายนะคะ เนี่ยอาจมันเป็นแข็งๆก่อน อุ้ยดูเองค่ะเยอะมาก ดูดูค่ะ ดู เยอะมากๆ ตอนแรกกลัวอยู่ตอนนี้ไม่กลัวแล้วนะคะ เพราะว่า เราชินกับตัวมาแล้ว แต่ก็จะไม่กล้าจับเหมือนเดิม ต้องใส่ถุงมือนะคะ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็กลัวเหมือนเดิมค่ะ ต้องใส่ถุงมือนะคะ ไม่ใส่ถุงมือก็ไม่กล้าจับค่ะ <laughs> อากาศร้อนร้อนฝนก็ตกด้วยฝนไม่ตกด้วยนะคะวันนี้ อากาศร้อนมาก ดูฝั่งนี้นะคะ ตอนนี้เราเอามะพร้าวให้มันกินนะคะกลิ่นหอมมากกลิ่นไม่ได้เหม็นนะคะ เอฟ ซี กลิ่นจะหอมหอมน่ากินมาก น่าเอาไปทำอาหารมากนะคะกลิ่นหอมนะคะกลิ่นไม่ได้เหม็นนะคะ กลิ่นหอมมาก เนี่ย กลิ่นมันจะหอมแล้วก็ตัวเหลืองด้วย วิกระดุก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 นะคะ กระดุกกระดิกนะคะ มันจะพามันจะพากระโปงมะพร้าวบินแล้วเนี่ย กะลามะพร้าวเนาะ กระโปงมะพร้าวอ่ะสั้น ภาษาไทยวันละคำกระโปงมะพร้าว นี่ เอ้ยกัดมือ มันแอบกัดมือนะคะจ้ะ กัดมือก็เป็นนะคะ เอฟ ซี มันแอบกัดมือเรานะ แอบกัดมือก็เป็นนะคะ ออกมา ดูมันเข้าไปหลบอยู่ในนี้ ได้เยอะแล้ว เดี๋ยวนะคะ คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ